นี่ครับมาชม ผลไม้นี่ครับอินทผลัมนะพ่อเนาะ
ครับผม
พันธุ์หยังพ่อแบบนี้เขาเอิ้น
บาฮี่ครับบาฮี่บาฮี่เหลือง
ปลาฮีเหลือง
ครับผม
กินสดอย่างเดียวป่ะพ่อ
กินสดครับกินสด
กินสดอย่างเดียวนะครับพันธุ์ปลาฮีเหลืองนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ
จิ้มมึงได้แล้วค่ะกินได้แล้วค่ะ
อืมนี่ครับ
เด็ดกินแล้วค่ะ
ปลาฮีเหลือง อ๋อนี่เบอร์โทรก็อยู่นี่เลยนะพ่อเนาะ นี่ครับเบอร์โทรตัวนี้เลย นี่ครับเบอร์โทรสวนอินทผลัม
คุณเกื้อกูลครับ
บุญเกื้อกูลนี่ครับตัวนี้ อืมนี่เนาะพ่อเนาะ พันบาฮีนี่ครับโลละสองร้อย
ครับผม
นี่ครับ ใกล้สิเบิร์ดตัวนี้ <laughs> นี่ครับ
นั่งในรถกันยังครับ
ในรถก็เหลืออยู่อยู่สวนเหลือหลายบ่พ่อ
เหลืออยู่ประมาณสักสามสิบเท่าไรครับ
สามสิบทลายรุ่นแบบนี้นี่ครับ ช่วงนี้เป็นไงพ่อ เอ่อผลผลิตเท่าใกล้สิเบิร์ดแล้ว
ใกล้แล้วครับ
อืมเหลือบ่หลายแล้ว
เหลือบ่หลายแล้วครับใครอยากไปเที่ยวสวนก็เชิญได้นะครับ
ครับผม
กินจนอิ่มจนค่อยซื้อครับบ้านครับผม
ไหวไปเที่ยวกันได้สิ
ไปเลยครับไปเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
ครับพ่อโอ้ดีครับสุดยอดเลย
ครับผม
เอาเนี่ยแหละครับเบอร์โทรตามนี้นะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมเอา
แม่มาใส่ถุงให้เพิ่นนะ
ครับพ่อ ควายแม่ลูกนะครับลูกตัวเมีย นะครับคู่นี้นะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่นะพ่อเนาะ ลูกพ่อใดนะพ่อ ลูกพ่อข้างบ้านแต่เขาว่าลูกต้นตัวนี้อยู่พ่อว่าลูกข้างบ้านเลย นี่ครับครับผม ครับผมแม่ลูกคู่นี่เปิดไว้หลายไหมพ่อ ห้าหมื่นแปดพันบาทนะครับแม่ลูกคู่นี้ นะครับแม่ลูกลูกโตแม่นะครับห้าหมื่นแปดพันบาท นะครับแม่พร้อมผสมนะครับสูงเมตรสามสิบ สามสิบสองสามสิบสามเนี่ยครับแม่เพื่อนนะครับล่ำโตแม่ ครับผมสามสิบบวกนะครับขาแข้ง <coughs> นะครับ ช่วงหางช่วงท้ายนะครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้ <laughs> จมเลยตัวนี้ นี่ก็ท้ายเพื่อน ลำโตช่วงท้าย หน้าตาดีนี่ครับลำโตเดี๋ยวยางมาเบิ่งด้านหน้าก่อน นี่ครับ
เอาไปถ่ายมาถ่ายทั้งหน้าหน้าตาดีว่า
ในลูกเจ๊กตัวแล้วพ่อนี่
ลูกตัวที่สาม
ลูกที่สามนี่ครับหน้าตายิ้มไหมอีหลายิ้มไหม ยิ้มไว้ หน้าตา
แถวยังคม
นี่ครับ
แถวดี
แขวดีนี่ครับหน้าตา
บาดมือพวดพวดเลย
<laughs> ลูกสาวเพิ่น อานะพี่ละอานะพี่
ลูกยกมงคลมาได้นะ
นี่ครับ นี่ครับลำตัวหน้าตานี่ครับ ฝากเบอร์โทรไปไหนพ่อ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สิบ
สิบ
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
ไอ้
นี่ครับ
ขั้วอยู่บน
ขั้วอยู่บนห้าหมื่นแปด
ต่อร่องได้
ต่อรองได้อีก
ต่อร่องได้จนเมื่อยเหมือนจังซื้อ
ต่อจนเมื่อยจนวิ่งหมดละ
จนวิ่งจังซื้อ
<laughs> นี่ครับหน้าตาเพื่อน ยามมาฝรั่งบ้วยบ้วย
เบิ่งเอาเลย
นี่ครับหน้าตาวงเขาอันนี้โดยรวมนะครับเด้อ นี่ครับนี่ลูกสาว นี่ครับ แม่ลูกครับลูกตัวแม่นี่ครับ ครับผม เอามันมันครับพ่อ
นั่นตัวนี้
โอ้มีหมองไหวบ่พีเดอร์มองไหวตั้งพีเดอร์ <laughs> นี่ครับโอ้นี่ครับพญาแต่ฮะ
พญาเตะ
ขายดีคัก
คนดัง
คนดัง
พวกลูกชายข่อยคือสุติวัฒน์บอกได้ดิ
ครับผม
เออ
เหลือตัวพ่อมันนี่ เหลือตัวตอนนี้
ที่หาโตนั่นล่ะ
เหลือ
เอาเอาพ่อใหญ่เฮาไปเลี้ยงเด้อมันหมานเด้อ
อ๋อให้พ่อเราไปเลี้ยงแล้วอืมนี่ครับเอา
ครับ
ไปคำไปคุ้น
ไปคำไปคูณ
น้ำพญายแปะ
เออให้ออกแม่แพ้ลูกหลายๆเลินหาพ่อใหญ่แปะพ่อใหญ่แม่ว่าจะพูด
ไปเนี่ยแตะไปเนี่ยแตะ เอาไปลงบ้านไหนแล้วพ่อ
ไปลาไปอยู่น้ำพอมัน
หาประจำได้พ่อใหญ่
อืม อำเภอไหนนะพ่อ
อำเภอเมียงนี่ล่ะ
เอาเอาพ่อมาดีไปเพื่อเมือง
โอ้อำเภอเมืองเขานี่
บ้านน้องบอ
บ้านน้องบ่
บ่
อืมนี่ครับ
เออบ้านพ่อฉลาดหน่อยแล้วมา
บ้านปอสลัดน้อย โอ้แต่ของดีเนาะเนาะมือนี่ของงามเลยโอ้ยนี่ครับ
ม่านแม่ม่าน
ไปแล้ว นี่ไปวนแล้วโอ้ย
เจ้าที่ใส่
ป่วยเพิ่นมาพอดี
เอามาให้พอดีมาเอาใบมันจับไปแล้วนี่เงินเอา
นี่ครับ เอ้าพ่อใหญ่แล้วชอบกล้วยไป
มาซื้ออีกเลยยังอยู่ได้มาท่านเบิด
แม่ลูกว่าพ่อขายแล้วบ่นี่
ชื่อชื่อ
ซื้อไปเลี้ยง
อยู่ไปเลี้ยงครับ
ชื่อชื่อแพงแท้
สามหมื่นห้า
เออเขาบ่ได้สามหมื่นสอง
โอ้โทษครับ
ไม่ได้เขาสามหมื่นสองอยู่
สามหมื่นสองบ่หรือสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านี่ครับแม่ลูก
เอาไปนะ
โอ้ติดตมเลย
ขายมาแล้ว นี่เด้อมันนั่นลูกเด้อสุดนั่น
นี่ครับก็เอาไปเลี้ยงนี่ครับแม่ลูกลูกตัวผู้
บ่บ่จะไปรอขายตัวนี้เห็นหมดนี่
จักบาทอะพอตัวนี้
ตัวนี้จะเอาสามหมื่นเท่าหาร้อยไม่ม่านประกันอยู่แต่ว่าตรวจเอา
สามหมื่น สามหมื่นสองพันห้าร้อย
เออ ลงมาอีกแล้ว
อืมตัวนี้ ขึ้นมาโชว์ไหม
ขาย สองหมื่นห้าร้อยขาย
เดินไปไหมละ
เราก็ท่านได้เบิ่งได้เนาะ
ยัง
มันโดนวัวกันไหนบ้างหัน
มันโอนอัวกันหลายนี่ครับยังบ่ได้เบิ่งเลย
ไม่ม่านได้นี่
ตัวนี้ม่านเจ๊เดือนอะพอม่านคมตัวนี่บ่
สี่เดือนสี่เดือนตรวจได้ตรวจเอา
ตัวนี้ เอ่อ
ขายเนี่ย
สามหมื่นสอง
สองส สองพันห้าสองพันห้า
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
เออสามหมื่นสองพันห้าขายพันห้าอยู่
นี่ครับของพอแตะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ครับท้องสี่เดือน
ส่งประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
ตรวจเอา
มาตรวจเอาหมออยู่นี่ก็มี
บ่มีใบตัวนี้บ่ได้รับประกันบ่มีใบ
ครับผมตัวนี้ หมออยู่นี่ก็มีดอกมาตรวจเอา
เออตรวจเอาเลยขั้นขั้นจากได้ต่อรองเอา
<coughs> นี่ครับต่อรองเอาตรวจเอา
มันพอจะแต่มันถือ
นี่ครับ
มันถือขายแต่คนอย่าง เท่านั้นนะมันบ่ยากหรอกพ่อใหญ่น่ะ
ครับผมขายในคนไปเลี้ยง สูงกับประมาณเมตร ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับตัวนี้
ขายสองพันห้าร้อย ตัวนั้นขายเดียว
สามหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ครับทองประมาณสี่เดือน สมโตมาบอกว่า
วงเอาด้วยไหนเด้อ
นี่ครับพ่วงหางลำโต นี่ครับหน้าตา
คนให้นะเด้อหาร้อยจำไว้แล้ว
<coughs> นี่ครับ
อันนั้นเพิ่นอีกสองหมื่นเด้อ เอาไปขายตัวนี้เบิดก่อนเอาควักมือวับๆอยู่พุ่น
ตัวนี้ว่าพ่อเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสาม
เออคนใหญ่แต่กล้วยงามกล้วยถือ
ไม่ได้ค่อยถือ
เออกล้วยน้อยนะ
<laughs> ค่อยหน่อยนะ
เออ
<laughs> นี่ครับ
เอ้ย
เอานี่แหละครับไผ่มักเนาะพ่อเนาะ
แมนไผมากัดเอา
เค เอฟ ซี เฮา
ตัวทุดท้ายได้เอฟซี
ตัวสุดท้าย
ได้ตัวอยู่ได้ตัวนึงน้อยๆขายแล้วล่ะคือคอยสั่งเขาขายแล้วบ่หันไปพออยู่หันเขาบ่ขายกันยัง
ครับอืม เอาไปแล้ว ครับผมเอามันมันครับพ่อ
มันมันสิได้ขายตัวนี้มันมา
นี่ครับ
มันใหญ่บ่ล่ะ
ใหญ่ใหญ่
ของคุณคนคนบ่แพงบ่ตัวนี้หน่อยมาสามหมื่นกว่านี่บักใหญ่หนึ่ง
อันนี้ตัวผมใหญ่เลย
เออ
อืมนี่แหละ
เนาะ เจอกันหน่อยเนาะ
ครับพ่อเอามันมา
เออ